สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันค่ะ สายแต่งเนาะนี่ต้องคันนี้เลยนะคะ ฝาก FC และท่านผู้ชมทุกท่านเนาะติดตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคันนี้เป็นรถขนพาเลทซิ่งค่ะ แถวชลบุรีเนาะเดี๋ยวเจอกันนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ตอนนี้ก็90%แล้วค่ะ ก็เหลือเก็บรายละเอียด ไล่ติดตัวแผ่นเลส นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์ 100% ลูกค้าได้ฤกษ์วันที่ 20 นะคะ รับรถเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมก่อนคร่าวๆเผื่อมีลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเนาะ เป็นสเปคกระบะ อาจจะแตกต่างจากดัมดินเนาะหรือดัมเกษตรนะคะ เผื่อหลายๆท่านก็ไม่กล้าสั่งเห็นแม่ค้ารีวิวส่วนมากก็จะมีแต่ กระบะดัม สั่งได้นะคะเราจัดให้ได้ทุกสเปคเลยที่ลูกค้าต้องการ นี่ดูอะไรแต่งนะคะ ชุดแต่งของเราทั้งหมดนะคะ เราใช้ของดีมียี่ห้อเหมือนที่แม่ค้าบอกเลย ของเราจะเน้นงานให้ทุกจุดนะคะ ไม่ว่าชุดแต่งของแต่งที่เราใส่กับรถให้กับลูกค้าบอกเลยนะคะ คุณภาพจะอยู่คู่กับรถของลูกค้าไปได้นานแน่นอนนี่ค่ะลังนะคะ กล่องที่ใส่มานะคะ ทุกอันเลยนะคะ ทุกชิ้นก็คือมียี่ห้อนะคะ ของบริษัทนี้แม่ค้าบอกเลยงานของเขานะคะ ทุกจุดเลย
มันสิว่าเขาคลิปจะมาเท่า
บริษัทนี้นะคะ งานของเขาดีทุกชิ้นค่ะ ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ กับ งานทั่วไปเนาะแต่ทางอู่ของเรานะคะ ก็คือเน้นให้เนี่ยค่ะเวลาใส่นะคะ ก็คือจะเข้ารูปแบบนี้เลยไม่ต้องแบบไป เอาตัว สกรูหรืออะไรนะคะ ยิงเนาะแค่ติดกาวเขาจะมีกาวมาให้พร้อมเลยนะคะ นี่ในลังนี่เขาจะมีกาวมาให้เลยนะคะ เราก็เช็ดเขาจะมีตัวแผ่นนะคะที่เช็ด มันจะเป็นคล้ายๆพวก แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดเวลาที่ช่างเขา ขัดยานะคะทำความสะอาดเนาะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นเตรียมพื้นนะคะ นี่เช็ดออกให้สะอาด เพราะว่าเมื่อกี้นี่คือช่างสีนะคะเขาก็จะมาขัดยาขัดเงาให้เห็นไหมคะ สีรถเนี่ยคือแบบโอ้โหใสแบบเงามากๆนะคะฉ่ำๆตาแตกเลยของเราเป็นสี มุกไดมอนด์นะคะ ทุกคันอย่างคันนี้ก็จะเป็นน้ำเงินมุกฟ้าไดมอนด์นะคะ ก็จะออกเหลือบเห็นไหมคะ ออกประกายแบบอ่อนแล้วก็จะมีอมเขียวนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยมุกของเขา บอกเลยทุกคันนะคะ ทุกสีที่ลูกค้าสั่งมาแม่ค้าจัดเต็มให้เลยนะคะ คุณภาพแน่นอนครบจบ ทุกขั้นตอนนะคะ เก็บทุกรายละเอียดอยู่ในอู่ของเราหมดเลยเนี่ยค่ะ ก็จะมีกาวแบบนี้นะคะนี่ มีกาวนะคะ ให้ติดสำเร็จมาเลยนะคะ จากของบริษัทเขามาเลย นะคะ อันนี้ก็คือเข้ารูปงานทุกชิ้นเลย แล้วก็คุณภาพบอกเลยนะคะ คือแบบ จับนี่คือรู้เลยนะคะว่าของแพงของแพงนะคะ ต้องบอกเลยว่าของแพงนะคะ งานทุกชิ้นเลยที่เราใส่ให้กับลูกค้านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าไปใช้งานจริง ลูกค้าดูแล รักษารถของท่านเองนะคะว่าแบบไหนเนาะแต่งานเราให้ดูแบบนี้เลย เพราะว่าแม่ค้าใช้แต่ของดีมียี่ห้อของราคาแพงให้เลยนะคะ ราคารถอาจจะถูกลงกว่าปีก่อนๆเยอะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ลดตัวต้นทุนเราไม่ได้ประหยัดนะคะ ทุกอย่างงานนะคะ ทุกจุดเรายังเน้นคุณภาพมาตรฐานให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าอันนี้ให้ดูแบบนี้เลยเนาะหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่แบบ อยากมาชมมาดูงานนะคะว่า มาชมอู่ว่าเหมือนที่แม่ค้ารีวิวไปไหมนะคะ มาได้เลยพิกัดอู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ ครบจบในอู่ของเราเลย ทุกขั้นตอนนะคะ แผนกตรงนี้ก็จะเป็นเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ รถจะหล่อก่อนที่จะส่งมอบอยู่แผนกตรงนี้หมดเลย แล้วก็ถัดกันไปนะคะ ก็จะเป็นช่างต่อกระบะดำแล้วก็อู่สีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโรงจอดหัวลากคัสซีนะคะ แล้วก็จะมีทั้งรถที่แบบนี่ค่ะทำสีเก็บเรียบร้อยเผื่อลูกค้าที่สนใจนะคะ รุ่นไหนก็สามารถสอบถามได้เลยเนาะอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ เรามีให้เลือกหลากหลายรุ่นเนาะแวะมาชมกันได้นะคะ หรือลูกค้าที่อยากสั่งเป็นสเปคตามที่ลูกค้าต้องการใช้งานแบบคันนี้ก็สั่งได้นะคะ สั่งได้หมดเลยจัดให้ทุกสเปคเลยที่ท่านต้องการ ราคาไม่แพงนะคะ ไม่แรงอย่างที่ลูกค้าคิดแน่นอน หรือจะโทรเข้ามาเบอร์โทรนะคะ 086-329-7855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ จัดเต็ม จัดเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็คือไฟท้ายแล้วก็ตัวแป้นไฟท้ายนะคะ เดี๋ยวช่างเขาจะใส่เนาะแล้วก็จะมีตัวกาดนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นเลสเนาะอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ อีกหลายอย่างคันนี้แล้วก็ถังน้ำมันนะคะคันนี้ก็จะเป็นถังมิเนียม เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะคะสำหรับ FC ที่แบบ อยากแต่งเต็มบอกเลยนะคะ สั่งได้เนาะอยากได้แบบไหนสั่งได้เลยคันนี้ก็6น็อตเนี่ยค่ะเป็นกระทะมิเนียม ตัวนี้ก็จะเป็นยางเรเดียนนะคะ เป็นยางเรเดียน จัดให้เลยตามที่ท่านต้องการ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์หล่อขนาดนี้เนาะถ้าเสร็จ 100% โอ้โห จะหล่อขนาดไหนนะคะคันนี้แปลงโฉมหน้าโดมิเนเตอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกันชนโดเลย อย่าหมุดยื่นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่จัดให้ตามลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ คันถัดมานี่ก็จะเป็นสเปคกระบะ ดำเกษตรยาว4เมตร50รวมท้ายนะคะคันนี้ก็แต่งเต็มเหมือนกัน อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเพิ่งออกมาจากอู่สียังเป็นของเดิมที่ติดกับรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปลงหน้า ทีหลังนะคะ นี่ก็ดูงานได้เลยเนาะครบจบทุกสเปคที่ลูกค้าต้องการอยากได้สเปคไหนนะคะสอบถามมาได้เลยคันนี้กระบะยาว4เมตร50เป็นดัมเกษตร8น็อตนะคะนี่คันหน้าเพาท้ายใหญ่แบบนี้เลยเนาะท่านใดที่ต้องการนะคะ รถดัมเกษตรไปไว้ใช้งาน4เมตร50แบบคันนี้นะคะก็ถ้าเป็นดัมเกษตรสเปคยอดฮิตเลยก็คือ4เมตร50ค่อนข้างที่ขายดีมากๆนะคะไม่ยาวจนเกินไปเนาะไม่สั้นเกินไปสเปคนี้ก็คือคล่องแคล่วลงตัวแล้วก็ สวยงามนะคะสำหรับ4เมตร50เนาะอันนี้ช่างก็จะมาติดฟิล์ม นะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด สีสันลวดลายเหมือนที่แม่ค้าบอกเลยลูกค้าเลือกเองนะคะได้หมดเลยต้องการสีไหนลายแบบไหนนะคะมีตัวอย่างมีแบบส่งมาเราจัดให้ได้คันนี้ก็จะเป็นเทาแลมโบมุกม่วงนะคะนี่ดูมุกได้นะคะแจ่มๆแบบนี้เลยอันนี้ยังไม่ได้ขัดสีนะคะไม่ได้ขัดเงา เพิ่งออกมาจากอู่สีเนาะ นี่ค่ะพวกอะไรภายในช่างเขาก็จะถอดออกไปล้างทำความสะอาดนะคะ เราถอดออกมารื้อมานะคะเพื่อที่จะมาล้างทำความสะอาดภายในให้ใหม่หมดจดนะคะเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเราดูแลให้ทุกจุดแน่นอนนะคะ นี่ก็ทุกสเปคเลยมีครบนะคะวันนี้ก็มีมาลง2คันเมื่อเช้าเดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ชม ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะมี ฮีโน่เมกา 7E นะคะแต่ว่าติดจองแล้วแล้วก็มี อีซูซุนะคะโรบอคอปเนาะหัวตอนเดียวนะคะ FRR 210สวยมากเลยนะคะมาแพ็คคู่ความสวยแบบบอกเลย2คันนี้นะคะห้ามพลาดแต่ว่า ต้องขออภัยคัน 7E ติดจองแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ชมนะคะเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาอยู่พอดีเลยเนาะเจอรถแบบสวยหล่อแบบ โอ้โหต้องบอกเลยใหม่มากนะคะ2คันที่มาเมื่อเช้า เดี๋ยวมารอติดตามกันได้นะคะคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะคะ อันนี้ก็ยาว6เมตร50นะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวมารอชมรายละเอียดแบบเต็มๆคันตอนรถเสร็จอีกทีนะคะ ก็ฝาก FC อู่หลานกำนันสุดทุกท่าน ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะฝากผลงานจากทางอู่ของเราเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกๆการติดตามขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่รับชมคลิปของ อู่หลานกำนันสุดเนาะจนให้ความเชื่อใจไว้วางใจค่ะแล้วก็ชื่นชอบในผลงานนะคะของอู่หลานกำนันสุดของเรามาจับจองรถจากทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลย นี่ดูสีได้นะคะ ไล่โทนแบบโอ้โหสวยมาก บอกเลยนะคะว่าสวยมากๆเลย นี่งานเลสนะคะ ทุกชิ้น เงาตาแตกแบบนี้เลยสวยนะคะ งานหนางานดี แบบคุณภาพบอกเลยนะคะ
แม่มาทำไมก็เป็นสีดำ
คัดเกรดมาให้เลย ชุดแต่งแต่ละชิ้น นี่เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ